ตนนุกปายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
โดยที่ให้โจทย์เข้าไปคือคำว่าเพื่อนเลยนะ
คำว่าเฟื่อนเลย
โจทย์ของหนังนี่คือคำว่าเพื่อนให้น้องไปทำบทแล้วก็ไปศึกษาตัวละครนะครับก็จนออกมาเป็นเนี่ยเรื่องราว
ค่ะ
เรื่องราวเรื่องเพื่อนนี่แหละครับจากแค่คำนิยามที่นุกปายพูดบ่อยๆคือคำว่าเพื่อนนี่แหละ
ค่ะ
จนกลายมาเป็นหนังครับคุณปอครับ
นั่นคือแรงบันดาลใจจากผู้ที่อยากสร้างผู้อำนวยการสร้างไปจนถึงคุณไปรับโจทย์คำว่าเฟื่อนมา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
คุณตีโจทย์ยังไงดีคะ
ก็คำว่าเฟื่อนนี่ครับก็คือนึกตอนแรกเลยเราเราจะดูก่อนว่า คำว่าเฟื่อนนี่มาจากไหน
ค่ะ
อ่าที่ผมที่ผมรู้มานะก็คือส่วนมากจะมาจาก พี พี เอฟ ซี
อ๋อ
เราก็เลยไปไปดูตรงนั้นว่าทำไมถึงเกิดคำว่าเฟื่อนขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
มันมาจากคำที่ว่ามากกว่าเพื่อนมากมากกว่าแฟน
ค่ะ
ครับผมเราก็เลยเอามาตีโจทย์ออกมาอยากเล่าอีกมุมหนึ่งของขยายความคำเนี้ยว่ามันมีคู่คู่หนึ่งเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเฟื่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มีจริงๆนะ
ครับผม
เอาออกมาจากเหมือนชีวิตจริงแล้วก็เอามาผสมผสานกับการเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
อะไรประมาณ ใช่ใช่ครับใช่
ดอ
เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
คือ เอฟ ซี บ้านสิงห์ถ้าดูแล้วจะรู้สึกว่านี่มันคือหนังของพวกเขาจริงๆ
ค่ะ
character อะไรต่างๆเราแทบไม่ได้ไปแตะไปเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะเด็กจะเล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นเป็นตัวเขานั่นแหละในเรื่องแต่แค่อาจจะ
ค่ะ
มีเสริมนิดๆหน่อยๆเข้าไปเดี๋ยวพี่
ค่ะ
เอฟ ซี ดูแล้วจะรู้เลยว่าเอ้ย มันใช่นะครับมันไม่คือเขาไม่ฝืนตัวเขาอะแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ค่ะ ต้องรอดูนะคะแค่นี้คือเป็นเรียกน้ำย่อยแต่
ใช่ครับใช่ครับ
spoil เยอะไม่ได้แต่นี้เรากำลังพูดถึงที่มาที่ไปการทำหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยากไหมคะ
ใช่ครับ
ยากไหมคะ
ครั้งครั้งแรกก็ยากครับผมแต่ ยากสำหรับผมนะแต่เรื่องของนักแสดงนี่ง่ายครับผมเพราะว่าเขาเล่นเป็นตัวเอง
ยากถูกไหม ค่ะ เพราะว่า ค่ะ
ครับเขาเล่นเป็นตัวเอง
ในเนี้ยในเนี้ยเดี๋ยวชี้หน่อย ไหนหันมาให้ครูดูสิคะ
โดยเฉพาะแจ็คกี้เนี่ยเดี๋ยวเล่นเป็นตัวเองมาก
โอ้ก็
แจ็คกี้กับวูดดี้เนี่ย
เจอ แจ็คกี้ เล่นเป็นตัวเองใช่ไหมคะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนสัมภาษณ์เขาอีกรอบนึง
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อันนี้ยากไหมแต่เขาเป็นตัวเองนะใครที่แบบว่ากำกับยากสุดอันนี้แบบเรียกน้ำย่อยก่อนคุณหันไปดู
กำกับยากกำกับยากสุดใช่ไหมครับน่า
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นพี่โจนะครับ
คุณว่าลูกชายดิฉันได้ยังไงคะเนี่ยโชว์เพราะอะไรคิดว่า นิดนึง
เพราะว่า
ก่อนที่จะเอาเขามาขึ้นมาสัมภาษณ์
เพราะว่าแกหาชุดใส่ยากครับผม
ชุดสายยาง
ขนาดนั้นเลย
ครับ
เนาะตัวละครที่ยากง่ายขึ้นอยู่กับ character อ่ะวันนี้เดี๋ยวอีกครู่เดียวเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันนะคะและสถานที่ทำไมพี่สิงห์คะถึงต้องเป็นเชียงคาน
ทำไมถึงเป็นเชียงคานล่ะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเป็นความชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
อันดับแรกเลยผมว่าบรรยากาศที่เชียงคานมันดีมากแล้วมัน
ค่ะ
มันเรียบง่ายมันสบายสบายดี